จากกรณีผู้ใช้เฟสบุ๊คชื่อกุ้งนาง ได้โพสต์เตือนภัยในกลุ่มพัทยาทอล์คโดยมีใจความระบุถึงคนขับโบลท์พกมีดสั้น โชว์ผู้โดยสาร ลวนลามผู้โดยสาร ตลอดทางพูดจาดี อัธยาศัยดี ระหว่างทางขอแวะเซเว่น ซึ่งน้องสาวรออยู่บนรถ สุดท้ายคนขับลวนลามน้องสาว จึงอยากเตือนผู้หญิงที่จะเลือกใช้บริการโบลท์ให้ระวังตัว พิกัดพัทยา พร้อมกับคลิปวิดีโอความยาว 33 วินาที โดยมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ถึงพฤติกรรมอันไม่เหมาะสมของคนขับรถรายนี้ อีกทั้งยังมีชาวเน็ตบางคนแจ้งว่าคนขับรายนี้มีประวัติเยอะ ล่าสุดเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบกับผู้เสียหาย ที่บ้านพักภายในซอยพรประภานิมิตร ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุในคลิปวิดีโอ โดยพบกับนางสาวเอ นามสมมุติ อายุ 20 ปี หญิงสาวผู้เสียหาย ซึ่งได้เปิดเผยว่าในวันเกิดเหตุ ตนเองได้ไปเที่ยวดื่มกินกับพี่สาวและพี่ชาย ตอนกลับจึงเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันชื่อดัง ให้มารับไปส่งที่บ้านพัก เมื่อรถมาถึงพบว่าเป็นรถแท็กซี่สีเหลืองน้ำเงิน ข้างรถเขียนสหกรณ์แท็กซี่พัฒนาบ่อทองจำกัด ททหารขอไข่ 685 ชลบุรี ซึ่งคนขับเป็นผู้ชาย ระบุชื่อในแอปคือนายสมานดำขำ จากนั้นจึงขึ้นรถไปพร้อมกับพี่สาวและพี่ชาย โดยตนเองได้นั่งเบาะหน้าข้างคนขับ ระหว่างทางคนขับมีการพูดคุยอัธยาศัยดี แต่คนขับได้มีการหยิบอาวุธมีดที่เก็บไว้ข้างประตูของคนขับออกมาโชว์ โดยอ้างว่าเอาไว้ป้องกันตัวเองจากนักท่องเที่ยว ต่อมาพวกตนได้แวะซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ แต่ตนเองรู้สึกไม่ไหว จึงขึ้นมาพักบนรถแท็กซี่ก่อนเพียงลำพัง จากนั้นคนขับรถรายนี้เริ่มแสดงท่าทีเข้ามาพูดคุย เอายาดมมาให้ ก่อนจะพุ่งเข้ามาหอมแก้มตนแบบไม่ทันระวัง ตนจึงตกใจกลัว แต่ก็พยายามเก็บอาการ แต่คนขับยังไม่หยุด พยายามพูดจาลวนลาม ถามเรื่องส่วนตัว ขอเบอร์ ขอไลน์ ตนจึงแกล้งหลับไป จนพี่ชายและพี่สาวขึ้นมาบนรถ จนกระทั่งรถแท็กซี่ไปจอดหน้าบ้าน ตนจึงรีบวิ่งลงจากรถ ปล่อยโฮร้องไห้ ไปกอดพี่สาว และแจ้งว่าถูกคนขับรถแท็กซี่ลวนลาม พี่ชายจึงได้รีบวิ่งออกไปหน้าบ้านเพื่อตามหาคนขับ ด้านนายแทนอายุ 22 ปี พี่ชาย เปิดเผยว่า หลังจากทราบจากน้องสาวว่าถูกคนขับรถลวนลาม จึงรีบวิ่งออกไปดักรอที่หน้าบ้าน จนคนขับรถแท็กซี่วนรถกลับมา ตนจึงสอบถามว่าได้ทำอะไรน้องสาวหรือเปล่า คนขับรถได้ลดกระจกลงและตอบปฏิเสธ ด้วยความโมโห อารมณ์ชั่ววูบ ที่น้องสาวถูกลวนลามจนร้องไห้ ตนจึงบันดาลโทสะต่อยคนขับรถไป และบอกให้คนในบ้านได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ จนเหตุการณ์เป็นไปตามคลิปวิดีโอ ซึ่งตนเองไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายคนขับ เพียงแต่อารมณ์ชั่ววูบ ที่โมโห โกรธที่น้องสาวถูกลวนลาม เชื่อว่าหากคนในครอบครัวใครถูกกระทำไม่ดี จะต้องรู้สึกไม่ดีแบบตนอย่างแน่นอน เพียงแค่อยากปกป้องคนในครอบครัวเท่านั้นเอง โดยหลังจากเกิดเหตุ นางสาวเอนามสมมุติ ผู้เสียหาย ได้เดินทางไปแจ้งความไว้กับพนักงานสอบสวนสภ.หนองปรือแล้ว ทั้งนี้หลังจากเกิดเหตุ ผู้เสียหายยังรู้สึกตกใจ และหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา และอยากเตือนภัยถึงหญิงสาวที่ไปเที่ยวดื่ม ให้ระมัดระวังตนเองมากขึ้น ดื่มได้ให้พอประมาณ การเรียกรถผ่านแอปพลิเคชัน ควรเรียกแบบ lady เฉพาะผู้หญิง แต่หากจำเป็นต้องขึ้นรถกับคนขับผู้ชาย ควรนั่งข้างหลัง และมีสติให้มากๆ ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นตนเองได้ อย่างไรก็ตามการเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันกำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบัน เนื่องจากสะดวกและมีความปลอดภัย กรณีเมาไม่ขับ แต่ก็ยังคงมีมิจฉาชีพแฝงตัวมาในคราบคนขับรถ หวังก่อเหตุกับหญิงสาว จึงอยากวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ช่วยตรวจสอบ และดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุลักษณะเช่นนี้กับหญิงสาวคนอื่นอีกต่อไป
เหมือนจะขอไลน์อีกแต่หนูต้องแกล้งนอนไปก่อน แล้วหนูก็สั่นไปหมดเลย แล้วพี่ชายหนูก็มา แล้วหนูก็เงียบเลย ไม่กล้าบอกกลัวแบบว่า มีดนั่นแหละจ้วงพี่หนูอีก พอถึงหน้าบ้านแล้ว เขา แล้วหนูก็มาถึงอยู่ตรงนี้ หนูร้องไห้โฮเลยว่า
อืม
เขาลวนลามหนู พี่หนูก็ออกไปเลย ออกไปเรียกเขาให้มาเลย
อืม อาวุธมีดอะครับที่เราเห็นเนี่ยหนูเห็นตรงไหน
หนูเห็นเก็บไว้ตรงประตูฝั่งคนขับ
เห็นเขาเก็บไว้ตรงไหน ข้างประตูฝั่งคนขับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นลักษณะประมาณไหนลูก
ประมาณยาวประมาณนี้เขาอ้างว่าปกป้องเพราะว่าอินเดียมันเรื่องมาก
อืม อืม
แต่ มันก็กลัวอยู่ดี
ครับตอนนั้นเนี่ย พอเรารู้ว่าคนขับมีพฤติกรรมแบบเนี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> ไม่กล้าเรียกเลย
อืม
คือไม่เคยเจออย่างนี้ หนูก็เรียกรถเป็นประจำแต่ก็เพิ่งเจออย่างนี้ ก็เลยไม่กล้าเรียกเลย
เขาหวาดกลัวตอนนี้
ใช่
พอหลังจากหลุดออกมาได้หนูก็ร้องไห้เลย
ใช่ค่ะ หลุด
ร้องไห้โฮจนพี่ชายพี่สาวถึงรู้
ใช่
อ๋อ
แล้วเขาก็ว่าหนูว่าทำไมต้องบอกช้าขนาดนั้น
อืม
ทำไมไม่บอกก่อน
อืม
หลังจากที่ลงมาจากรถกันนะครับ <coughs> ผมก็ กำลังจะปิดประตูบ้านผม แล้วทีนี้พอทุกคนลงจากรถผมก็จ่ายตังค์เข้าไป แล้วก็ พอประตูกำลังจะปิดนะครับ น้องเขาก็ร้องโฮออกมาเลย
อืม
ผมก็ถามเขาว่าเป็นอะไร แล้วเขาก็กอดแฟนผมเขาบอกว่าเขาโดนลวนลาม
อืม
โดนหอมแก้มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โดนขอเบอร์อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยเฮ้ยทำไมน้องมันเพิ่งมาบอก ผมก็เลยวิ่งออกไปหน้าบ้านครับ แล้วผมเห็นแท็กซี่คันนั้นก็กำลังวนรถกลับมา พอแท็กซี่วนรถกลับมาเสร็จนะครับ ผมก็ เขาก็เห็นว่าผมมายืนอยู่หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รถกระจกลงมาอย่างเงี้ยแล้วผมกลัวว่าเขามีมีดนะพี่เพราะว่า ตอนที่นั่งรถไปด้วยกันนะเขาอะได้โชว์มีดนะครับ แล้วผมก็เลยถามว่าเมื่อกี้พี่ทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเขารถกระจกมาปุ๊บผมก็เลยด้วยความอารมณ์ชั่ววูบอะครับเพราะว่าเขาลวนลามน้องผมเงี้ยผมก็เลยชกเข้าไปทีนึง แล้วผมก็เลยตะโกนเรียกเพื่อนผมบอกให้ถ่ายคลิปไปเลย
ครับ
แล้วก็ตามคลิปเลยครับแล้วผมก็เลยถามเขาว่าอะไรเงี้ย <coughs> แล้วก็ผมก็เลยเรียกน้องสาวผมว่าเฮ้ยออกมาเลยมาคุยกันเลยอะไรเงี้ยมาพูดกันต่อหน้าเลยว่ามันทำอะไรเราบ้าง น้องผมที่แรกมัน น้องมันก็ไม่กล้าครับเพราะน้องมันกลัวอะไรเงี้ย พอประตูเปิดแล้วนี้น้องผมก็เดินออกมาผมก็ถามว่าเมื่อกี้มันทำอะไร แล้วน้องก็บอกว่าหอมแก้มครับแล้วเขาก็ไม่ยอมรับผมก็เลย นั่นแหละครับตามคลิปเลย
อืม
ครับ คอมเมนต์เนี่ยในโซเชียลที่บอกว่าเราทำเกินเหตุว่าแบบเราไปต่อยทำร้ายร่างกายเขาอย่างเงี้ยนี่เรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบครับเพราะว่าถ้าผมเชื่อเลยว่าถ้าเกิดว่าคนในครอบครัวคนนั้นโดนอะไร
สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย 7 เปิดเวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ 090 229 3684 สนับสนุนโดยลอบิดพาร์ค คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไปหนึ่งซอย เปิดให้บริการ 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ โทร 083 879 0411
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆ อีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.